มาอย่าง6 โมงเมื่อเช้ามาอย่าง6 โมงเมื่อแรงไปอ่ะ ที่ลำได้ไปไหน
ล่ำมันเนาะ
บ่ค่อยมีเวลาไงถ้าเข้ากัน
ตื่นมาก็ไปเนี่ยการ
เออเข้ากันนี่บ่ค่อยมีเวลาได้ไปไหน มันหิวนะ มันเพลียมันคืนหุ่งอ่ะ
แม่นมันสลืมสลือเนาะ
แม่ล่าแม่สลืมสลือมันไม่ใช่เหมือนเมื่อวัน
แหน่ถ่ายวิดีโอก่อน
มันไม่ได้รับไม่วัน
อืม
เออมันไม่ได้รับเมื่อคืนมันเหมือนรับเมื่อวะเออ
ได้รับเมื่อคืนนั่นละมันรับบ่ค่อยสนิทไงแต่ถ้ามันได้ตื่นแล้วมันรับยาก
ถ้ามันรับเมื่อคืนนี่มันจะ
เมื่อวานนี่นะถ้าเราได้
เมื่อวานน่ะ
เจ้า
ตื่นเห็นตื่นนะรับยาก
เมื่อวานก็อ่านก็ถ้ามันได้ตื่นแล้วมันก็ใครลุกหลับอ่ะ
ถ้าแบบกินยาแก้แพ้กินยาอย่างนี้นะ มันลุกมามันรับไม่อิ่มนะกะมันอิ่ม
มันรับ ไม่คืนสักชั่วโมง2 ชั่วโมงอิ่มเดี๋ยวรับไม่วันวันค่ำเหมือน
แม่น เมื่อวานนี่คะต้อง8 ชั่วโมงนะต้องย่างให้ได้อะรับให้ได้8 ชั่วโมงนะอันมันได้ร่างกายเขาแล้วมัน
พ่อไม่ได้จะได้เมื่อวานอ่ะ
บ่ไหวอะ
ได้งีบเดียวนะกะวันนี้ก็
ต้มต้มน้ำตามสะดุ้งตื่นเนี่ย
เออนั่นน่ะน่ะมันจะเหมือนเมื่อคืนนะเนี่ย
เมื่อคืนมันเงียบเนาะมันกรีบกันหมดอ่ะ
นั่นเนาะ
ก็รับเมื่อคืนบรรยากาศเมื่อวานเนี่ย
อีวันนี้จะได้รับเมื่อคืนแล้วเนาะนะ
นี่เออวันนี้จะได้รับเมื่อคืน2 วันกะ
วันนี้ได้รับเมื่อคืนละ
2 วันแล้วได้รับเมื่อคืน
สองวันน่ะ
2 วันแม่ในบ้านมีหนึ่งห้องอยู่กะ
ครับ
อยู่ในบ้านเจ้า
เมื่อกี้ใส่บาตรเสร็จกำลังเข้าไปเนี่ยกะ
กะอ๋อ
กำลังเข้าไปในบ้านนี่
อันเดี๋ยวไปกันเนอะเก่งเนอะ
ครับ
ไปเข้าบ้านกันเหรอ
แต่ว่าเมื่อ
เสียบอย่างไว้กันน้ำฮ้อนกะไปจ้ะ
มาแล้วก็
ไม่เสียบน้ำฮอนมาเหรอ
ได้เสียบน้ำฮ้อนไว้เจ้า เสียบบนบุญ
อ๋อ
ได้ใช้งานสักเดียว
เอ้าอย่าบอกเสียบอ่ะ
ยายไปเสียบ
อืม
ยายกี่คันเปิด ต้มลุ่มให้ยายปะ
ต้มลมและกลางเขาก็กุ้มกินละ
แล้วแฝมันบดีเหมือนได้เหรอ
นะ กานั้นไม่ได้ใช้หรอก
อ๋อ
กาน้ำฮ้อนอ่ะ
กาน้ำร้อนกาดำ
กาตั้งเตาไฟอ่ะ
ไอ้กาดำ <laughs> กาดำได้กาเดียวก็เขาก็
อืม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  เอาผ้ากองกันหน่อย
ต้ม แล้วแมลงมาเขาก็
เป็นขี้โค้งขี้กุ้นนะ
ตั้งเหีย ตั้งเหียอันกลาง
อืม
เจ้าตั้งกลาง ก็กินเลยกินด่วนๆนะ
อืมหาได้หมด
มาเอาใส่กระติกไว้ละ
อืมเขาเสียบกับติ๊กแล้วเขาก็กดเอาอ่ะ
น้ำประปามันขุ่นแม่รอมันเปิ้นแปลงใหม่ก่อนแม่ต้องเอาต้มน้ำกินเนอะ
ก็ต้มกินตลอดอ่ะ
น่ะ
น้ำน่ะ
ต้มแล้วละไว้เพื่อมันตก ที่ขุ่นก่อน
เออ
ค่อยกินตั้งหน้ามัน
ก็น่ะเขาต้มมาเขาก็ว่าเขาไม่ได้ทอด ทำได้หรอก
อืม
ละไว้มันอุ่นอุ่น
เจ้า เพราะว่ามัน น้ำมันขุ่นน้ำมันแดงเปิ้นไทยล้างต่อล้างอย่างบ่ฮู้
มันเป็นใบบะพาเน่าอย่างพวกอ่ะ
อืม
พาเน่า ก็
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็นยังได้บ่ผาเน่า
มันเป็นน้ำห่างได้จ้ะ
อ๋อ
อืม
อันนี้มันอยู่สูงขนาดนั้นที่ก๊อกน้ำนี่นะนั่นจะได้ว่าเนี่ยถ้ามันอยู่ต่ำๆนี่ยังว่า เนี่ยมันเป็นดอยอยู่ตั้ง โรงเรียนบนเนี่ย
มันดูดขึ้นไปหรอ
อืม
ดูดขึ้นไปไว้บนแท้ง
มันหน้าแรงก้ายายน้ำมันเลยเป็นอันนี้
โอ้เขาก็เดือดกันกันเนาะ
ก็ว่าแท้งทางบนมันปิดฝามาแน่นนกมันเข้าไปเอา
อืม
โอ้
อย่างไปใส่อะ ใบไม้มันสูงมันใบไม้แบบปิวอ่ะ
มี คนปิดแล้วหรอก มันปิดแล้วยังจะได้อยู่เข้ามา ก็ว่า คนตึกเป็นหูอยู่
ไม่แน่เนาะ
เรื่องนี้ อันนี้ยังกะ จะนึ่งผักเลย
เป็นหนึ่งค่ะ
ยิงคนเดียวง่ายๆอะไรอ่ะนะ
เป็นแย่อย่างไรอย่างอ่ะหืม
อืม
ยาย
ฮะ
เป็นแย่อย่างไรอย่าง
ก็อัน
กินเสี่ยงอ่ะ
ก็ มีผักมะเขือเกลือมีแกนเนี่ย แล้วก็อัน
โอ้ เดี๋ยวได้พักอันนั้นทานขึ้นไงนะพักกับเสื้อเห็นละ
ในตู้เย็นอ่ะ
อะไรเนี่ย
ผักกระปะผัก
ได้มาให้ดูนี่เงี้ยได้กินหลายอย่างอ่ะ
เออ อ๋อตีผัก
เห็ดหงเห็ดหอมอย่างละครบละ
ผักที่เก่งหรือว่าตีถาดตีถ้วยน่ะ
ไม่กิน
อืม
พี่มากินข้าวเจ้า
โอ้ยข้าวกับหยังใครอ่ะ
หลายอย่าง
เก่งไหมอ่ะ
โอ้เก่งกะ
ดูนะครับ
เออ
ครับมาได้น่ะ
เก่งมาตามใส่
มากินนะครับ
มาตามใส่บาตรอยู่หรอก
เออ อ่าอ๋อ
วันนี้เดือนใส่กากะ
นี่แฟนของเก่งกะ
หา
เออ
โอ้มา
ครับ
ได้สิอ๋อ
อันนี้แฟนเปิ้ลมินี่
ดีสบายดีเนาะ
พี่สาวนะครับ
ฮะ
พี่สาว
พี่
สาวกะ
พี่สาว
แม่จังมาเออหาน้าจืดเนี่ยกะ
เออมันมาจังมาเมื่อค่ำ
ก็
เออมาเมื่อค่ำมาเนาะมาได้ป้ากันเนาะ
ตอนนี้มันมาเมื่อเจ้า
เดี๋ยวเข้ามันด้วยครับ
เจ้า
ฮะโอ้ยเอายายเถอะ
โอเคมีเยอะเจ้าน้องซื้อมานัก
ยายเถอะ
เออ
โอ้ป้าเป็นอย่างเอากันนะกินเถอะ
เดี๋ยว
ซื้อมาหลาย
ปีบ่ได้กาดมากเดียวเนี่ยโอ้ขอบคุณ
ว่าน้ำประปานี่มันขุ่นก่ะ
มันคูณสีสามวันเนอะ
กะ
สีสามวันโอเก่งเหรอ
ครับผม อะไรครับมีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณมากๆเลยเออขอบคุณมากๆเอออยู่ดีมีสุขเออ
สักวันก็ใส่กะปิ
ดีฮะ
สักวันก็ใส่กะเจ้า
ก็วันก็ใส อันนี้เปิ้นให้จะล้างหม้อนั่นใหม่เนาะ
อืม อ๋อเปิ้นล้างหม้อเปิ้นยายเดี๋ยวก็ใส่ละ
เออน่ากะ
อ่า
ยายว่าน้ำมันขุ่นเนอะมันกินบ่ได้ยายว่าเนาะ
จะล้าง อ่า บอกนะจืนว่าหน้าพอวันได้สายๆก็คือหน้า เย็บใส่อันนี้ไว้เนาะ บอกเอ๊ะ ก็เป็นมาเมื่อเจ้านี่กันเนาะเหรอ
เจ้า
แม่มาเจ้าตานได้ใส่ตานใส่บาตรดู
การได้ใส่บาตร
ไม่จืนอยู่อ่ะ
มันบ่ได้ปะกันนะเก่ง
เนี่ยกับข้าวคนเดียวเลยว่าจืน
กูเจอประมาณเมื่อคืนค่ำละ
คือบ่ได้ปะกันเนาะ แล้วก็อันลูกพี่เขาก็อยู่ตรงใต้ก็เอิ้นหน้าเนาะว่าวันนั้นมาจืนใครมาเก่งอย่าเอ มันถึงไม่ได้ปะกันเนาะ
มันมาขำอ่ะได้หันหน้า
อ๋อ
ได้หันหน้า
เสื้อมาเมื่อคืน
แต่
มันมาขำมาเมื่อคืนหรอก
เก่งละกุ้งเลยบอกมากะ
มันเนี่ยการครับ
กุ้งนี่มันหันมันติ
มาได้หยุด
ดการ
ว้าลำบากก่อนเหมือนหน้าแก้วอยู่เนาะ
มันก็ ประเดี๋ยวมันไปพักเตียนใกล้ๆเนี่ยการ
อ๋อ
เพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่มันขี่รถเครื่องมันบอกค่อยไหว
อ่า
ก็เลยเจ้าหออยู่ใกล้ที่ยาการ
เจ้าหัวอยู่
ครับ
มันก็ประกล้าขี่รถเครื่องมัน
ได้ละไอ้เนาะ
มัน
ได้
เครื่องเขานั่ง
ฝนมันอย่าตกมันก็ลำบากอย่า
อ่า แล้วลูกสาวประมาณ
เนี่ยการ
ถามว่าเรื่องการ
4 ทุ่ม เลิกเอ้ยเนี่ยการนั้น5 โมงเลิก4 ทุ่ม
อ๋อ
แล้วแต่คืนแขกมันนัก
อ่า
ก็เลยบ่ฮ้องมาละ
เข้าบ้าน 5 ทุ่มปลายอ่ะ
มันดึงมาเนี่ยเนาะ
ครับ
เข้าบ้านดึก
ช่วงบรรยากาศร้านอาหารมาช่วงเทศกาลนี่คนจะนัก
คนหน้ากะเขกมาก็มาปล่อยมาเนาะ
พอคนนักแล้วมันเอาแล้วถ้ามาเดียวกับพักผ่อนแบบเพียงพอละ
เออเนี่ย
อะไรแบบ
รับเนี่ยมันสำคัญนะ
แล้วเปิ้นห้ามขาดห้ามลาห้ามมาสายไง
โน่
ถ้าช่วงนี้ถ้าขาดนี่โดนหลายแฮงละ
โอ้โดนอ่ะพ่อเปิ้นต้องการได้เรียกกันเนาะ
ครับ
เจ้า
มันธรรมดาเขาว่าเออบ่ฮ้องละ
อ่า <laughs> ปล่อยมันมันจะมีถึงวันหรอเนาะ
ครับ
ช่วงนี้บ่ได้หรอก
เจ้า
เอาอ่า
วันนั้นที่มา ปีกไป ลดความร้อนขึ้น บรรยากาศควายแล้วเข้างานเกือบ6
อ่า
โมง ถ้าบรรยากาศ6 โมงนี่เข้างาน6 โมงนี่โดนหักตามอ่ะ
มันจะตั้ง
ก็เลยบ่แน่ใจเลยเออวันนี้บ่ฮ้องละพอเอาออกมา
อ่า
ตี 5เกิงเนาะลุกห้าตี 5เกิงก็ออกมา6 โมง6 โมงป่าย ออกมา
ก็มาโอดเอาปล่อยมา
ก็เลยว่าบ่ฮ้องละปล่อยมันนอนไปเถอะไอ้เนาะให้มันนอนอยู่บ้านนะ
ของข้าวหมด
จะได้พักผ่อน
แล้ว
เมื่อก่อนก็เหมือนหน้าอันนั้นอยู่จากไปเอี่ยวอันเก่งเขาน้อยๆเนาะไปตัวน่าจืดหน้าเกี่ยวเขาเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างพอเดือนเนี่ยก็
ไปเราไป สั่งคนสั่งนี่กัน
การนักอ่ะ
ฮะ
อืม
กุ้งอ่ะมันอย่างพอเดือนเนี่ย
อ่า
การนัก
ตามกะการน่าตัว
การนัก
มันเมินละเนาะ
มีเวลาว่าง
ก็บ่ายเกี่ยวเขาเนี่ยมันแบบมาห่วงน่าจืดกะ
เกี่ยวมา
อ๋อน่าจืดมีลูกมันอย่างใดเนี่ยโอ้ แล้วก็ น้องนะเขาจะไม่กันน้องส้มนะเขาจะไม่กัน ติดต่อมาหาน้าจืดมันหรอก
เนี่ยถ่ายรูปเนี่ยเดี๋ยว ส่งมันทางอินเทอร์เน็ตไปให้พอเนี่ย เนี่ยนั่งกี่เข้าอยู่เนี่ยกำลังถ่ายรูปไปนะครับเนี่ย
ถ่ายพ่อ
ถ่ายรูปตัวใหญ่น่ะ เดือนอยู่ก็มา
เนี่ยถ่ายรูป
เขาผู้บอก
ได้ฮะ
แล้วบ้านเรามีกระเทียมนักกว่าเจ้าเบบ
อ๋อ นี่
ฮะ
กระเทียมมีนักกว่า
กระเทียมเปิ้นบ่ออกแต่เราเพิ่งปลูกน่ากะ
โอ้ เดี๋ยวนี้มันมีเยอะ
อ๋อเหรอ
มาเดียวมัน
อืม
ต้องไปซื้อตอนไหนฮะเขาซื้อไปไว้กินมาได้นะ
แบบนี้ อ๋อไว้กี่เดือนมีนามั้งกะ
พี่เอาไว้เถอะน้องสัก5 โลเนอะ
เออมีกะเขามีกะ
เอาไว้ถ้ากินมาได้
ไว้กี่น่ะมีกะยังบ่เตือเนอะ
แต่ถ้าจะมาสงกรานต์มัน
เออมันมี
ว่าประมาณว่าเนาะ
<laughs> ว่า
ไปเนี้ยของเขานึงมีเราเขาก็ปลูกปีก็ปลูกนี่ใส่ไปกันหรอ
อืม เอาหมอกไว้ใส่กินบ่ได้
เดี๋ยวอันเก่ายังตีกันบลำแบบมันบ่งามเลย
กี้กายมาเห็นมันกำลังเก็บบะทั่วเนาะ
เห็นเปิ้ลกันละ
เออนั่นเก็บไปทั่วอยู่
เปิ้ลเก็บบะทั่วจะนักกว่ายายจีอ่ะ
อะ
เปิ้ลเก็บบะทั่วจะนัก
อืมนะก็ขายบะทั่วกัน
อ่า
มันปลูกบะทั่วมาน้อยประเดือนนี้ก็ปลูกบะ
อืม
ปลูก
ทั่วเหมือนกันอะ
ขาย
อ
อืม
ปลูกบะทั่วมัน
ืม
ขายต้อยกินต้อยหล่องเฮานี่แบบพอผลยานะ
เออ
แต่เฮาขายในกาดหมู่ สี่น้องกันเนี่ย
อืม
หมู่ว่าพักนี่บ่พอสียานะเขาชอบซื้ออี
เจ้า
นั่นเนาะผลยานักนะ
ผักที่เขาปลูกบ้านนี่มันไม่ได้ฉีดยาอย่าง
บ้านที่เป็นส่งไปขายเนี่ยเขาพ่นยาวันนี้ถูกเก็บขายเอียด
อ๋อพ่นวันนี้ผู้เก็บไรอ่ะ
เก็บแล้ว
โอ
โอ้
้
น่ะคนยังว่าส่งคนมีแต่คนบ้านเฮามีเนี่ยเขากินอีเนาะ
เพื่อ เพื่อเขาเอาเข้าโรงงานเขาก็ไป
แล้วเฮาเนี่ยเขาขาย
ช่วยไปอย่าง
กับหมู่บ้านเฮาเนี่ยเอง
อืม ก็เสียวละนะเนาะ
โอ้กล้าเนาะเดี๋ยวถ้าเราซื้อผักอย่างนะพยายามแก่อย่างเนอะ
อ๋อ
กินบะน้อยบะไหนนะ
ตะวันออก
ครับ
คนขายสูงเป็นถุงเขาไปซื้อเปิ้นมานะ
เจแน่อะไรเนี่ย
นี่ออกยาขนาดเลยอันนี้เพราะว่าอันเฮาเคยหันเขาอีเนาะอยู่ใกล้กับเขาอ่ะ
ครับ
แล้วอย่างปีเขานี่ปีปลูกห้วยบนปีปลูกอยู่จะแบบอวดตัวเนาะ เฮากินผักกินอย่างนี้แล้วขายหมูวันนี่เอียกอ่ะ
อืม
ไปเฮาก็ต้องให้จะดีแต่ของเฮาบอกว่างามเต่าเขามันจะมียายืดยอดยาขยายอะไรอย่างเงี้ย
โอ
เพีย้บ
มีเจ็ดนักเอ็นเนาะ
หลายสูตรนะครับเนาะ
หลายสูตรใส่นะดึงยอดไอ้ยังไม่หมดประมาณนั้นนะ
<laughs>
อันนี้เขาปุ๋ยบอกกับปุ๋ยมักกะ ที่วัวที่ยางเขาใส่เนี่ย
เจ้า
ผักของเขาจะลำแต่จะบ่ปองามต่อเขาเนอะ
อืม มันเหมือนปองามแต่มันต้องไปเห็นผักกาด
มันงาม แต่เหมาะเนี่ยเนาะ
ผักกาดในกาดตะเกียบ
เอาอัน
มันเป็นเหมือนผักกาดเมืองเนาะผักกาดจ้อนนี่นะแต่ว่ามันบ่เหมือนในกาดในเวียงนะในเวียงมันจะต้น
เอาเก้าอี้ ในมีมานั่ง
ต้นใหญ่
ยาวต้นใหญ่อันนี้เปิ้นสั้นมาเอี้ยมมาเอี้ยนี่แล้วเปิ้นบาน
อันนี้เป็นคนเจ้าบ้านธรรมดา
ต้องแจ่น้ำ
แจ่น้ำแจ่เกลือก็ใส่แจ่
เจอละ แล้วก็นี่ซื้อผักมานี่
อันนี้เพราะว่าเขาเคย
ต้องเข้าตู้เย็นด้วยเนาะแจ่น้ำมาก่อน
นั่นน่ะ
อืม
กุยปีนะหมู่เดียวกันเอาที่เป็นค่ายได้นะเอาไปแต่งฮื้อ
เจ๊ น้ำเรา ตาก เอายัง
เจ้า
อันเอาไปแต่งไปกินเลยเขานึกแหละของ
เอายังให้มัน
อืม
มันนี่เน็ตยาอย่างเนาะ เป็นอย่างใดไหนเขาบ่เอาก็เสียใจเนาะ
เจ้า
เอาไปเนี้ยเอามาแล้วก็ แล้วแม่อุ้ยคนเราก็เป็นยังแก่กินเอาละไปสวนต้องเขาเอาเราหลองรู้สึกว่าอู้
อืม
บ่ม่วนต้องมันต้องแม่นก็เลยติ๊กมาแม่ไปกินเนี่ยเขาเอาไปแต่งมัน
อิ่มแล้วนะ
อิ่มละ
ว่าเนี่ย เขายังบ่อีนะเนาะเวลาเป็นคนเฒ่าคนหยังเนี่ย
เจ้า
หัวภูมิต้านทานเบิ่งแบบสูง
กลัวเปิ้นปูมต้านทานบะนักเนาะ
น่ะ
น่ากลัว
หน้าพักอย่างมีเจ้ามาอยู่นี่นะจืดแม่เขาเปิดไปนั่นแม่ได้กินเดือนเลยเนาะ
มันปลอดภัยหน่อย
มันก็เขากินพักกินหยัง ระวังเนอะอีเนาะเพราะยามันอย่างเด็ดๆร้อนๆเพราะประเดี๋ยวยาประเดี๋ยวมันพัฒนาที่ยาอันนั้นมันดื้อยาแล้วต้องเอามาสูตรใหม่อ่ะ
อื ม <laughs> มีการดื้อยาด้วยนะ
มันมีการดื้อยาอย่าหมอนี่นะ
มันแน่หรอมันพัฒนาเนาะ
มันพัฒนาหรอเอาเข้ามาลืนเลยอย่าเนาะ
<laughs> เจ้า
ต้องเปลี่ยนยา
ต้องหายามาใหม่ดิก
ยามาใหม่ติ๊กๆยา ก็คือว่าหมูเจ้าเนื้อเจ้าอย่างเนี่ย
อืม
แต่คนสวนที่เขารักนะเก่ง
แล้วก็เดือดเนาะ
ครับ
เขาว่าเขาเนี่ยเขากินเขาว่าอย่าแกงนี่
แน่น
ถ้าเขาปลูกผักนะ
อ๋อ
แกงนี่สมมติว่าอย่างว่าญาติมันมาเขานี่แกงเอาไปขายส่ง เขาปีไปเจอกำเนี่ยเนาะยังกันลำอย่าง
อืม
ไปเอียวตีบ้านหนองหานเนี่ยเนาะไปเอียวบ้าน
ครับ
อ้าวเอาแกงแค่เนอพี่เดือนแกงหน้าขายส่ง เป็นใบมีฉีดยากันเน่าเลย ยาที่เป็นเขานะ
อืม
หัวไปซื้อ
จบอ่ะ
ฟอร์มาลีน
เออนั่นน่ะ ถ้าคนใดเจ้าใดแบบฉีดเขาไปซื้อแล้วเนอะ
ถ้ามันเอาเวลาส่งไปแล้วมันแบบนี้เนาะมันจะเสีย
เออ มันจะอย่างอ่ะ มันจะเสีย
เพราะมันคุมใส่ถุงแล้วคุมมันอบ
เออ
มันอบ
เออเอาคนไปเอาไปเน่าอย่างเนาะ
เวลาเขาจะกินเจ้าสวนเขาจะเอาไว้แหมแปลงที่หรอกโอ้โหเป็น
อืม
นี่เอาหู้แล้วเหรอเนาะ เนี่ย
อืม
มาได้เนอะไอ้เนาะถ้าสวนนะนี่ถ้าเขาเอาว่านี่แปลงให้เนอะเขาหู้เราหรอกคนสวนเขานะเนี่ย
อืม
ถ้าเขาก็มาเขาก็เตรียมละ กล้ากินเขาเราของในในหรอก
ฮ่าฮ่า
อันมันเป็นรุ่นน้องแน่นอนมันเป็นอันมันจากมาบ้านมันมาปลูกบะแตงพี่เดือนเอาบะแตงมากินเนอะอันนี้ของน้องมันเป็นหยัง
อิ่มเลย
แล้วนี่ไม่ต้องเอาไอ้หรอกขนาดบอกอีหรอก
ไอ้ที่ตามมนุนเนี่ย
เขาหู้แล้วไอ้เนาะ
ไอ้ที่ตามมนุนมันตามมนุนมัน
น่ะจำได้ถ้าอยู่ใน เวียงเนี่ยนะน้องเขาเปิดหมูเนาะ
ใครได้กิน
พยายามแก่เอาล่างดีๆ
อืม
อันนี้ยากเก็บยาก
ซื้อผักต้องงามเขาเอาคือแบบบอกงามติดแมงมุมมันอย่างกินอันนั้นเอาที่เขาปลอดภัยต่อร่างกายเขามันก็
ครับ
น้องถ้าซื้อกระหล่ำซื้ออย่างนี้จะเจ้าหาแมงบงก่อน
อ่า
ถ้าตอนถ้าที่มันมีแมงบงได้ซื้ออยู่
แล้วเขาว่า
มีแมงมุมนี่ดี
มันแบบปอมักยานักหรอกนะ
ถ้าแมงบ้งกินได้นี่
มันแบบมียาฉีดนัก
ยิ่งแมงบงเขียวๆน้อยๆนั่นนะ
คนก็กินได้ละ
แมงมุมหนอนโพล่มนั่นนะ
เออ
นั่นเขาเรียกว่าหนอนโพล่ม
อ๋ออย่างอันเหรอ
เออ
เวลาเขาโผล่ยาปุ๊บมันจะย่อยลงเนี่ย
อ๋อ
ย่อยลงอยู่ดิน
อืม
<laughs> เอาเป็นสายใยลงนะ
แม่นแม่นเจ้า
เขาเรียกว่าหนอนโพล่ม
อืม
อ่า
นอนพ้นลม
<laughs> นั่นนะ เวลา ยิ่งผักกาดขาวปีทั้งผักกาดสีอันเป็นหัวเจโรนะ เขาใจปูระดานหลอกหน้าสารตัวข้างหน้าขนาดอ่ะ
อืม
หลอกข้างในแบบต้องพ่นยาละมันจะต้องหอดถึงเก็บเกี่ยวเลยอ่ะ
ผักกาดขาวเนี่ยนะคะ
ผักกาดขาวหัวนั่นนะ
ค่ะ
น่ะเขาใจบกกองมันออกมันบานนี่มันบอก
ค่ะ
อายุมันจะ65 วัน
เข้าไปตั้งห่างตั้งหยังหมดแล้วเนาะ
แล้วใจอันปูระดานหลอกกลางไปเลย หลอกกลางแล้วก็ นี่มามันก็ เข้าหัวเวลาเนี่ย แล้วสารตรงข้ามมันมีหน้าหลอกแล้วเขาลากเอาใจนะ เขาบอกคือนี่แต่พักแต่งามแบบมีแมงโม่งอย่างมันเที่ยงเนี่ย
ยอ
น่ะแน่ขนาดประกาศนะนะ
เอาอัน เอาผักงาม
พักงาม
ประเดี๋ยวนี้ผักงามเนี่ยผมไม่ค่อยกินแล้ว
แล้วก็ถ้าคนทำแบบโอ้ยได้ซื้ออย่างงามแล้วแบบคือถึงพิษในตัวเขามันก็
ครับมันละครับ
แต่เขาต้องเขาจะ
ผักงามนี่ก็กลัวยานักหนา
ยานักนั่นน่ะ
กลัวมันเป็นยา
ก็ป้านะนะที่มันอู้ปีปังเนาะ มันเหมือนเนี่ยสวนแล้วมันซื้อผักแล้วไปตรวจว่าอันยายมีสารพิษในตัวหน้าเต็มโอ้ยมันได้เลยเหรอ ที่ว่าสารที่เป็นไปตรวจเรียกเลยนะ
ครับ
เป็นว่าเปิดซื้อผักที่ไหนไปกิน ข้างห้างเปิดไปซื้อก็ได้ยายเนี่ยโอ้ไปเนี่ย เอาไปถุงไปถุงเนี่ยผ้าพลาสติกเนี่ยนอกบ้านนอกนะ เป็นถุงดำเนี่ยนะเราไปกล้วยเนี่ย ผักกาดผักอย่างมันจะใจเป็นจอมเป็นจอมใจถุงเนี่ย
อืม
ผักไฟของตัวตะปูยายอะใจหม้อใจหนังใจ
อืม
ใส่หม้อ
ผักกาดขาวนี่เอาเม็ดมาหยอด
ใส่ถุง
จะกินจะลวกก็ได้ที่กายนะกา
เอาน้อยๆปอละ
อืม
เอาน้อยๆพอละ
มอกกินปอกปอละไอ้หนอบะซื้อละไอ้หนอ
อ่าอ่า นั่นน่ะโอ้ยได้ไงล่ะ ยายก็ไปเจ็ดเนี่ยตัวนั่นยังไม่มีสารพิษเลยเป็นว่าเป็นซื้อผักไปแล้วเนาะ
อืม
อืม
ยิ่งบะน้อยเนี่ยซ้ำเน็ต
มันน้อยอ่ะ
ปลูกมันไม่หูเก็บมันน้อยบะทัวเนี่ย
อ๋อ
มันของมันอันนี้แล้วเนาะ
มันเป็นเครือ
มันเป็นเครือเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เอาแต่มักบะทัวมักอย่างนี้นะ
อ่า น้องเลือกพอหน่อยสิ
ผัดเผ็ดนี่นะปะโร มันเป็นผัดพริกแกงบะทัวนี่นะมันจะกล้ำขนาดละ
อ่า เนี่ยซื้อไว้แล้วเขาบอกฮู้อยู่ต้องพูดบอกฮู้อะไรที่ที่เนี่ยตัวที่ฮู้ก็คนใกล้เคียงมาก่อนก็เตือนพักปีนี้ปีแบบปีกว่าเขาตีติ๊กเขาอยู่ไกลแมงดึงมาอยู่นะ
เอาแมงมันตึ้งไปอยู่
เออเขาแอบอยู่
อ๋อ
มันดึกปิวมาพ่องเนาะ
อะ แต่พักอีกปีนี่ที่ปลูกพักหลายอย่าง ถึงว่าผักกาดขาวแล้วที่จะเอาผักกระพือใส่ข้าง เวลาโหนหน้ามีแมงมันสำงงละเนาะ ปุ๊บมันสาบกินไอ้อย่างผักกระปืนผักป้อมมันจะตูนกันหมดอะผักปีนะ
อ๋อใช้วิธีปลูกสลับกัน
สลับกันถ้ามีดอกคำผู้จู้บอกพี่ก็เอาดอกนะดอกดาวเรืองนะใส่ในกำมือตัวเนี่ย เวลาโหนหน้ามันจะกินไอ้อย่างบ่หัวมันก็ ถ้าบอกหมูใกล้ๆเขาพ่นยาอย่าปล่อยเขาพ่นไปของเฮาเนี่ยมันตึงเป็นยาพักเฮามันมีสปะแล้วเนาะผักกระปืน
อืม
ผักป้อมผักกาดขาวผักกาดเขียวเนี่ยตูนกันหมดอยากอะ อยากว่าพี่เรื่องปลูกผักงานก้อยหลวงเหรอเออมันปล่อยมันได้เนาะ <laughs> ผสมผสานกันให้หมดเองเนาะ
หลากหลายแต่เห็นดอกไอ้คำจู้ดอกเนี่ยนะ
หลากหลาย
มันบอกหน่วยมันเนี่ยดอกเนี่ยนะ
อ่า
ตากแดด แห้งๆแล้วต้มเป็นยาแก้ไอ
โอ้เป็นยาเหมือนกันเนาะ
โอ
ครับ
้
อันเนาะ
คำพจู้เหลือง
เออคำจู้หน้าบ้านเนี่ยกะ
ทำผู้จู้
เออ
ดอกมันเนี่ยพอมันอันเนี้ยเขาก็แกะ
ดอกตะล่อม
อ่ะ
แกะตากแดดละไว้นะ ใส่ถุงไว้ฮะเก็บถ้า
เม็ดเม็ดตังในมันติด
เม็ดดำๆนะกะ
แล้วเขา เออ
เจ้า
อ๋อ
บะใจดอกมันเนี่ย
ที่มัน เหมือนกับกีบมันอะ
จ้าอ่ะ
เอา
อ้าว
มา
ครับผม
โต๊ะคำแรกตะกี้เนี่ย
กินโต๊ะกันละ
ดอก
เออเดี๋ยวจะเฮ้ย
ดอกมันนี่แหละ
ดอก
ดอกเป็น
เกณฑ์เขา
เหลืองๆนะกะ
ดอกเนี่ย
เมื่อตะแกน
ดอกเป็นมนๆมันนี่แหละ
ดอกเหลืองมันเนี่ยค่ะ
อ่ะ ดอกเหลืองมาเนี่ยเนาะ
เออ
เจ้า
เอาให้มันเป็นแกน
แล้วคือมัน
อ๋อ
ดอกตะล่อมก็ดี
เป็นแกนมัน
เออ
ตกลงดอกอะไรอย่างแน่
ดอกคาปูจูก็ได้ดอกตะล่อมก็ได้
ก็มันก็ดอกเดียวกันน่ะกะ
คนละดอกกัน
อ๋อดอกคนละดอกครับละ
อ่ะ
ตะล่อมก็คือดอกบานไม่รู้รวยนะกะ
เออ
ดาวบ้านลูก
คำปูจูก็ดอกดาวเรืองนะกะ
เออ เออเพิ่นก็มีคนละจื่อ
เนี่ย อันนี้เปิ้นอู้เรื่องดอกตะล่อมดอกอันไอ
ดอกดาวเรือง
น้องอู้อันเนาะมันคนละเรื่องครับละ
อ่ะเรื่องเดียวกันอ่ะเป็นสมุนไพรเดียวกัน
ก็อันเนี้ยอู้เรื่องดอกที่อยู่หน้าบ้านป้าจื้น
อันนั้นดอกดาวเรือง
แล้วนี่มาเอาเรื่องดอกดาวเรืองมาอู้มันจะเรื่องนะงงแล้วเนี่ย
ดอกมันเหมือนกันแล้วเนาะดาวเรืองอย่างปีสีน้ำตาลสีสลับก็มีเหรอ
อ่า
แม่นมีเจ้า
เออนะ
ก็เก่งว่าดอกตะล่อมดอกบานไม่รู้โรยเนี่ยหน่วยเป็นมนๆแน่นอนเนี่ย
อ่าอ่า
อืม
ก็เก็บมาตากแดดเสร็จแล้วต้ม
เอาต้มมาต้มกินน้ำมาแน่เนาะ
ชงกินน้ำแก้ไอ
แก้หยัง อ๋อ
ประเภทไอเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยกินอันเนี้ย ไม่ต้องไปซื้อยาอย่ามากินหรอก
เออ
ของบ้านเฮาอ่ะดี
พอแล้วไปท้องไอกินแล้วนั่น กินบะขามป้อม
กระดอกหน้าบ้านดอก
มะขามป้อมก็
บะขามป้อม
อัญชัน
ดี
กับมัน
อย่างเนี้ย
เออ
บะกอกน้ำ
ดอยเก็บตากแดด
อ่า
หายยามแล้วมันให้กิน
อัญชันนี่มัน
มะขามป้อม
ก็เป็น
บะขาม
นี่มัน
ยา
ป้อม
อมแล้วมันหวานเนาะ
มันเออมันอมมันหวานมันนี่อย่ามันฝาดอย่า
มันฝาด
งานวันเกษตรแม่โจ้
ครับ
อีป่อเนี่ยอุ้ยเหลามาแค่ได้ก้ามันก้า500หรอเก่งแกนแท้ๆบักขามป้อมน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ขามป้อม
ปวดเขา
ปวดโถอีป่อว่าป่อจะซื้ออะไรเฮ้ยโอ้ป่อมันเดไปเนอะไอ้เนาะ ก้า500ก้าน้อยอะมันเป็นก้าเสียบกิ่งนะแล้วมัน
อ๋อ
เออ
เอาหน่วยมาให้พอที่มันนี่ที่เป็นหน่วยนะ
แต่มันติดหน่วยหมดแล้วกะเจ้า
อ๋อ
มันที่มันต้นใหญ่ที่มานะหน่วยจะติดกันจนขนาดอะ
ดก
หน่วยโอ้โหป้างไปเจ้าเหมือนบักขามป้อมเมืองเฮาเนอะ
เออ
ของเฮานี่มันแกนน้อยเนาะ
มันยังใบปึ้งฮะเนาะแกนหมูอิ่มเนี่ยใบ
เจ้า
เออแกนน้อย
ปึ้งฮะ
ก็บรรนุนตั้งในสีแดงสีอย่างก็มีหรอ
เออสีส้มอ่ะ
อ่า แล้วมนูนที่เอามาสีก้าวันเกษตรมาช่วยนะ
ครับ
แล้วอุ้ยเหลามันก็ได้อันน่ะก็ได้บักขามป้อม
ก็ได้ว่าขาป้อมหน่อยใหญ่ๆอ่ะ
<laughs> ใหญ่ๆอัน กิ่งหนึ่ง500 บาทเดี๋ยวเรากิ่งไปเจ๊งให้ญ่เฮาก็เนี่ยว่ามา
โอ
500อย่างเงี้ย
เออสัก 50
ไอ้นั้นมันไอ้อย่างก็ป้าไอ้อย่างก็มะยงชิดอีกอะไอ้อย่างก็
เออมะยมสิ
มายมสิ
ที่ว่าเหมือนบะฟางบ้านเฮาที่ก็หน่วยใหญ่นะ
บะล้ำนั่นนะเออน่ะมันหน่วยใหญ่ๆนั่นนะ
หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่
มันจะเป็นอย่างเขาว่าก็ฮะ
มันจะกลายปะฮะ
คนนั้นนะมาปลูกบ้านเฮาแล้วมันจะกลาย
พอไอ้ดวนมาซื้อปะตันนะนะผู้ชายใหญ่ๆเนี่ยนะ
เจ้า
วันพิเศษนะไปเดี๋ยวผมจะเอาอันเนี้ย ก้าต่อหน้ามันก้าแต่มันก้า50 บาทปีนั้นมาปลูกอีเนาะ
ครับ
ปัดเข้ามาใส่ถังตีมันเอาใส่อันหม้อกระถางมันหน่วยลุงลูกหรอกเอามาจะเป็นบะตันแก่นหิว แต่ไข่หัวก็จะตายหรอก
มันกลายไปเลยอะค่ะ
มันจะกลายกะฮะ
มัน
แล้ว
ใช่
กลายพันธุ์
ของเสื้อเขาที่เขามาโซนะมันหน่วยใหญ่แต่หรอก
เปิ้นฉีดยาเปิ้นใส่ยาหยังบ่รู้อะเนาะ
ว้า กิ่งไทยเนี่ยออกมาอย่างนี้นี่อุ้ยเหล่าฟันละหนามหนามเหงามาปลูกอย่างนี้เนาะซื้อกาตั้ง50 บาทปะเนอะ
เออ กว่าจะฮู้ก็เป็นปีสองปีวะเนาะ
อ่า
เออ
แล้วก็อัน บะยมซิดเนี่ยหมอเอามาปลูก ก้าหนึ่งก็ได้ 150
โอ
เออ้
จ่อเสร็จแล้วหลอกมันเอามานะเสียบเสียบ กินไปจะส้มไปส้มแง่ไปใจมันหอมเนี่ยนะอีเนาะ
ส้มกะ
ส้ม
เออ
บางทีเขาหมูนี่เขาขายแล้วบางทีปีหน้ามาบอกมาเปลี่ยนหน้าคนมาเหีย
เปิ้นขาย
มันให้จะอย่างอ่ะ
เออ
แล้ว
ขายก้า
แต่วันนั้นไปนะซื้ออันอย่างบะหนุนเนาะบะหนุนแล้วลองกอง แล้วก็อันอย่าง มะนาวอะไรอย่างน่ะทวายอย่างนั้นจีนเนี่ยนะ ขึ้นจะเอาบะขามป้อมป้อบะท่าเนอขามป้อมนี่นะ นั่นเฮ้ยที่เราก็บอกเอาสักกำเนาะ
ถ้าได้มะนาวน่ะ
แล้วได้อันน่ะลองก แล้วก็บะหนุน
มันอากาศมันจะบ่ได้อะกะ
ก็น่านะ
พอมาปลูกปุ๊บพอมันบ่ออกผลปุ๊บเขาก็จะอ้างว่ามันดินน้ำอากาศมันไม่ได้
แล้วเนี่ย มันเอาแน่แก่หลวงๆอ่ะอีเหลามาเนาะหาหน่วยซะเถอะ
อากาศเหมือนกันเนี่ยเนาะ
<laughs> ปลูกได้เป็น4 ปีแหละ <laughs> มันเอาแน่หลวงๆนานๆก็
ครับ
มันจะล่ำบ่ล่ำบ่หัวแก่น เอาไปปลูกสักกำคือเราปลูกต้นน่ะกะบานหน่วยก้านของเมืองเขานี่หน่วยแล้วเนาะ
เอาว่าสู้นี่บ่ได้แค่ก้าบะเป้าเลยเขาเอามาขายนะบะเป้าน้ำหอมพันเตี้ยไอ้น่ะ
แต่บัดใจนะแต่ว่าอู้ซื่อนะ บัดเดียวถ้าไข่มีให้
นี่ไปเกี่ยวกับดินเขากะ
มีตี้มีโต้งนะปลูกบะเป้า
อ่ะ
เพราะว่าบะเป้าเนี่ยมันจะขายได้ตลอดอ่ะ
อ่า
คั้นบะเป้า เตียนในเวียงนั่นนะ
อ่า
มันมีโรงงานมันสั่งบะเป้าเข้ามา ขูดบะเป้าคั้นกะทิ
อ่ะ
เพราะมันต้องใจทำน้ำยาน้ำแกงเผ็ดขนมหวาน
เข้าหลายๆอย่างเนาะ
แล้วเรานึกดูว่าป้าวก็ต้องเข้าเชียงใหม่
อ่ะ
ถ้าเกิดว่าตังเพนะปลูกบะป้าวนะ เขาดูระยะเวลาอย่างน้อยคือ3 ปี5 ปี
อ่ะ
มันบำรุงรักษาน้อยแล้วมันบ่มีแมง
แต่
ถ้าลงบะป้าวได้นะ เปลือกเขาก็มาหาบซื้อ
อ่ะ
กระโล่งเขาก็มาทำกระดุม เอาไปทำอย่างนะ
เออ แต่
ได้ขายหมด
คือแทบจะบะเรืออย่างเลยอะ
การเกินเนี่ย
แล้วเขามองข้ามเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้กันนะ
ไอ แล้วก็ไอ กากของมันเนี่ยที่มันผุยๆอะถ้าเอาไปทำเป็นปุ๋ยก็ได้เหรอ
ปุ๋ยมักปุ๋ยอย่างนั้นนะเนาะ
เออ
แต่นะ
คือมันได้หมดอ่ะ
อ่ะ ซื้อมาสี่ต้นเนาะ
โอ้โบราณไม่พอ
ได้4 ปีละ อาหารหน่วยว่าได้ แล้วก็อัน
แล้วมันก็บ่อุกตัวเนาะ
น่ะเนี่ยประมาณต้นเอี้ยหาหน่วยแล้วก็มันก็เปลี่ยนนั่นน่ะนะ หยอดด้วนหยอดอย่างบ่ฮู้นะตั้งเฮาอ่ะ
พวกเขาถ้าถามว่าถ้าลงไปเขาลองไปพออันบะเป้าเนี่ยอันตังสมุยเนี่ยอย่างตังปูนอ่ะซึ่งมันจะเป็นบะเป้าเหมือนใช่บะเป้าน้ำหอมมันเป็นบะเป้าอันเนื้อ
อ่ะ เออ
ซึ่งเขาจะเอาไว้มาขูด แล้วมาคั้นกะทิขาย
แล้วก็อัน
อ๋อ
ไอ้ตัวนั้นมาอยู่สมุ
ไม่ต้องหยิบกุญแจรถ
สงครามเนาะ มันว่าแบบป้ามันใจเกลือว่ะ
นะ
ก็เกลือใส่เนยหรอ
อ๋อต้องมันใจน้ำทะเลโหดเนาะ
เออมันน้ำทะเลว่ะ
แม่นเจ้า
อ่ะ ใส่เกลือเนยหรอตอนเขาจะปรุงเขาต้องเกลือโรยปื้น
หมูตั้งใต้เปิ้น
เขามีกัน
ตึกใจ
เขาอยู่ใกล้
อ่าแล้วใส่